สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตรงประเด็นสำหรับวันจันทร์ ที่ สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับ วันนี้เราคงจะต้องหยิบยกแผนปี หกห้า ในการที่จะไล่ประยุทธ์หรือการจะล้มประยุทธ์ นะครับ หรือว่ากระตุ้นสำนึกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับ แล้วแต่คนจะ เรียกนะครับว่าจะเรียกแบบไหนอย่างไร แต่ที่แน่ๆนะครับ หนังสือพิมพ์พาดหัวข้อข่าวก็คือล้มพลเอกประยุทธ์ปี หกห้า <laughs> นะครับ ล้มพลเอกประยุทธ์ปี หกห้า ชื่อหัวข้อข่าวก็หนักอยู่พอสมควรนะครับ แต่ความจริงเป็นเรื่องของฝ่ายค้าน ที่แท็กทีม นะแท็กทีมเป็นหกพรรคใหญ่ๆ ก็คงนำด้วยพรรคเพื่อไทย โดยคุณหมอชลน่าน นะศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็เป็นว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร นะเนื่องจากว่ารอการโปรดเกล้า นะครับ เดิมคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร หลังจากนั้นพรรคเพื่อไทยมีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรค มีการเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารพรรค นะคุณหมอชลน่านศรีแก้ว ก็ได้มาเป็นหัวหน้าพรรค ก็รอโปรดเกล้าเลยเป็นว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ก็เป็นแท็กทีมใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่ฝ่ายค้านพยายามที่จะ อภิปรายไม่ไว้วางใจสองครั้งสองคราวที่ผ่านมา ในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล ปี หกห้า ก็เป็นอีกแผนหนึ่ง ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีแผนนะครับ <laughs> แผนอยู่ยาว เอาละสองแผนนี้ถามว่าใครจะไปขนาดไหนเพียงใด อย่างกรณีแผนอยู่ยาวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ การเลือกตั้งผู้ว่ากทม หลายคนนะครับ แม้กระทั่งผมเองผมก็วิเคราะห์บอกว่า แผนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคือแผนอยู่ยาวของรัฐบาลแผนหนึ่งครับ คือรัฐบาลพยายามที่จะลากการเลือกตั้งมาโดยตลอด นะคือการเลือกตั้งกทมเลือกตั้งท้องถิ่นท่านผู้ชมจำได้ไหมครับแต่เดิมบอกว่าจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น หลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทม อ่าซึ่งคุยมาตั้งแต่ปลายปีนู่นแหละครับ ปลายปี หกสอง หกสาม หกสาม นะ อันนี้มันปลายปี หกสี่ ขึ้นปี หกห้า ก็ลากมาได้หนึ่งปีนะครับสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย นะคราวนี้เหมือนกัน การเลือกตั้งผู้ว่ากทมแม้จะมีกระแสค่อนข้างจะมาเยอะ นั่นคือกระแสเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นๆ นะหรือลงอิสระ ก็พยายามจะเสนอตัวผู้สมัคร ผู้ว่ากทม แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นการจุดกระแสให้คนรู้สึกว่าจะมีการเลือกตั้ง ผมมองอย่างนั้นนะครับนี่คือการวิเคราะห์ของผม เป็นกระแสที่พยายามที่จะสร้างให้รู้สึกว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแน่นอนก็มีเล่นล่ะครับนะมีนะมีแน่แต่ ข่าวว่านะครับ ข่าวว่าจะมีการเลือกตั้งประมาณนั่นแหละครับประมาณกลางปีหน้า นะประมาณกลางปีหน้า นั่นก็แสดงว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองก็มีแผนอยู่เหมือนกันว่าเลือกตั้งผู้ว่าช้ามันก็จะทำให้เป็นข้ออ้างในการยุบสภาช้าเช่นเดียวกัน ผมว่าอย่างนี้เป็นเรื่องแผนรัฐบาลครับถ้าแผนรัฐบาลนี้ประเภทลากยาว ประเภท ลากไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆกินเวลาไปเรื่อยๆ นะฮะอันนี้เป็นความถนัดของรัฐบาลนี้ นะซึ่งจะต่างกับรัฐบาลอื่นๆที่เขาพยายามจะเอางานเนี่ยนะครับ มาเป็นตัวลากคือหมายความว่าให้ประชาชนได้เห็นผลงานของรัฐบาล และรัฐบาลก็ไม่อยากจะให้มีการยุบสภา รัฐบาลอยากให้รัฐบาล นั้นอยู่ยาวหรือมีเสถียรภาพอันนั้นคือเอางาน นะครับเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนมาแก้ แล้วประชาชนมีความรู้สึกเชื่อมั่นว่ารัฐบาลนั้นสามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาความยากจน ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องอนาคต ในยุคโลกาภิวัตน์ ในยุคโลกไร้พรมแดนยุคดิจิทัล ประชาชนก็อยากจะให้รัฐบาลนั้นอยู่ยาวๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับ นะไม่ใช่ใส่ไฟไม่ได้ใส่ความนะครับคือรัฐบาลนี้ไม่มีผลงานใดๆที่จะแสดงที่เป็นที่โดดเด่นได้การแก้ไขปัญหาทุกชนิดของรัฐบาลนี้ ล้วนแล้วจะเกิดจากคำด่าคำสาปแช่ง <laughs> ทั้งแทบทั้งนั้นนะครับ นะแล้วก็ลากเวลากันไปเรื่อยๆนะครับคือเอาเวลานะครับเป็นตัวแก้ปัญหา แต่ปรากฏว่าเวลาไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาก็กลับกลายเป็นว่าเวลานั้นเป็นตัวถ่วง ความก้าวหน้าของประเทศ นะพูดง่ายๆเราอยู่กันทุกวันนี้นะครับผมถามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เราอยู่กันแบบแบบใบแบบละแบบไปวันๆใช่ไหม ถามกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ทุกวันนี้เราอยู่แบบมีอนาคตไหมเนี่ย อืม คำตอบสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันอยู่แบบอยู่ไปวันๆจริงๆนะครับว่าวันนี้เราจะหาเงินจากไหนเราจะอยู่ยังไงและพรุ่งนี้จะหาที่ไหนได้ มะรืนจะเป็นยังไงคืออยู่กันแบบผ่านให้ไปวันๆซื้อเวลาทิ้งไปก่อน นะทิ้งไว้ก่อนคือผ่านไปวันๆแต่ว่าอันนั่นคืออนาคตและโอกาสเพราะคนเรานะครับเวลามันไม่อาจจะย้อนหลังได้ ถูกไหมฮะโอกาสที่เป็นสิ่งสำคัญ แต่รัฐบาลได้ให้โอกาสหรือว่าให้ความหวังอะไรบ้างโดยวิสัยทัศน์หรือวิชั่นหรือหลักการของรัฐบาลในการแก้ปัญหาประชาชนก็จะมีความหวัง นะครับไม่ใช่ความหวังแบบลมๆแรงๆที่ไปหาซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เอา นะไปขูดตามต้นไม้เห็นเต่าข้ามถนนก็ไม่ได้แล้วครับจับเต่ามาก็ทาแป้งอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นแสดงให้เห็นว่า ประเทศเราวันนี้ถึงข่าวอับจนนะครับไม่รู้จะพึ่งอะไรก็ต้องไปพึ่งอะไรก็ไม่รู้นี่นะฮะอันนี้ไม่ได้ดูหมิ่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นสะท้อนให้เห็นถึงว่าประชาชนนั้นอยู่ลำบากอยู่ยากต้องไปพึ่งในสิ่งที่ลิบลิ่วลิบลี่ลิบลีอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะก็คือแม่นะครับเจอคางคกก็ไม่ได้คางคกทาแป้ง <laughs> เจอกบเจอเขียด ทาหมดแล้วครับดีอีกหน่อยสักพักจะไปทางูเหลือมแล้วครับ <laughs> งูเหลือขดงูเหลือมขดตัวที่ไหนก็จะเอาแป้งไปทาแล้วแล้วมันจะกัดแล้วนะฮะอันนี้คือสิ่งที่จะมองว่า วันนี้การเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็เป็นเกมหนึ่งของรัฐบาลที่อยากจะอยู่ ครบเทอม ผมมองอย่างนั้นนะครับ เอาละเพราะจึงมาย้อนดูเรื่องของสี่ขั้นบันได ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่เขาพยายามที่จะหยิบยกขึ้นมานะในการล้มประยุทธ์ หรือไล่ประยุทธ์ หรือสร้างจิตสำนึกให้กับรัฐบาลนี้รวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยในปีหกห้าครับ เรื่องแรกจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนอ่าถ้าดูจากฝ่ายค้านดูกระแสฝ่ายค้านก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล การอภิปรายมีสองแบบนะครับตามรัฐธรรมนูญหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง การอภิปรายที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคืออภิปรายแบบหนึ่งห้าสอง คืออภิปรายโดยไม่มีการลงมติ พูดง่ายๆก็หยิบยกปัญหาของประเทศของประชาชนความล้มเหลวออกมาพูดมาบอกกล่าวประชาชน นะแล้วก็จะไม่มีการโหวตนะครับว่าจะให้ รัฐมนตรีคนใดอยู่หรือว่ารัฐมนตรีคนใดไป อภิปรายจบสรุปจบก็เจ็บ นะฮะสรุปจบก็เจ็บ นะแต่ว่าคนที่ถูกสรุปคือรัฐบาลนี้จะรู้สึกเจ็บหรือไม่นะฮะ หรือว่าแค่คันๆ หรืออาจจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย จากคำอภิปรายของฝ่ายค้านอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะแต่ว่าอภิปรายจบแล้วก็เพียงให้เจ็บ นะไม่สามารถที่จะโหวต ในการที่จะเลือกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ครับอันนี้คือแผนหนึ่งในเดือนมกราโดยประมาณ หลังจากนั้นนะครับแผนสองที่ พรรคร่วมฝ่ายค้านในการที่จะ เสนอเป็นประเด็นในการล้มประยุทธ์ในปีหกห้าก็คือ ฝ่ายค้านจะต้องมีการจุดประเด็นในเรื่อง ประชามติให้มีการ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับใหม่คือให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับซึ่งจะต้องเกิดขึ้นโดยสภาร่างคือเกิดขึ้นโดยประชาชน ไม่ได้เกิดขึ้นจากคณะคสช.เหมือนรัฐธรรมนูญปี หกสิบ แล้วก็เอามาอ้างเอาประเภทสวสองร้อยห้าสิบมาเพื่อเลือกตนเองอันนี้นะครับถือว่าเป็นความเลวร้ายของรัฐธรรมนูญไทย เป็นที่โจทย์ขานในเชิงลบของทั่วโลก รวมถึงคนไทยเนี่ยนะครับ นะถึงรัฐธรรมนูญที่พิกลพิการคือรัฐธรรมนูญปี หกสิบ อันนี้ฝ่ายค้านก็จะมีการจุด ประเด็นว่าเอาละนะครับถึงเวลาแล้ว นะที่จะต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้รู้อยู่นะครับว่าสวไม่เอาอยู่แล้วนะครับ คุณสมคิดเชื้อคงออกมาพูด นะครับกรณีมีผู้เสนอบอกว่าจะล้มสวคุณสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า นะครับมันยากนะครับดูโลกของความเป็นจริงเหอะสวมันขวางอยู่แล้วไปลดอำนาจสวแต่เอาละนะครับในนโยบายปีหกห้าฝ่ายค้านก็ต้องหยิบยกเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็น สาระสำคัญของประเทศถ้าเสาหลักไม่ดีนะครับเส้นเลือดใหญ่มีเลือดปน มีสารพิษอยู่ร่างกายก็อยู่ได้ไม่นานครับก็อยู่แบบพิกลพิการไปอันนี้ก็เป็นแผนสอง ของฝ่ายค้านนะครับแผนที่สามก็คือการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอันนี้จะต้องเกิดขึ้นหลังเดือนพฤษภาคม เนื่องจากว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบนั้นเนี่ยนะครับ หนึ่งปีหนึ่งสมหนึ่งปีจะมีการอภิปรายได้หนึ่งครั้งเอาง่ายๆกันแล้วกันนะครับคืออภิปรายแบบลงมติฮะ คือมติที่จะ ให้เป็นรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่มติที่จะให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ นะหนึ่งปี เสนอยติได้หนึ่งครั้งซึ่งก็จะครบประมาณพฤษภา นะฮะประมาณพฤษภาปีหน้า อันนี้ก็จะเป็นแผนสองแผนสามนะครับที่ฝ่ายค้านจะต้องยื่นญัตติอาจจะเป็นญัตติสุดท้ายก่อนไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นก็หมายความว่า นะฮะหลังจากนี้แล้วก็อาจจะมีการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ หลังพฤษภาก็จะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ฝ่ายค้านจะหยิบยกเป็นลำดับขึ้นมาและแผนที่สี่ครับ อันนี้จริงๆแล้วนะฮะก็คงจะเกิดขึ้นหลังเดือนพฤษภาปีหน้า นั่นก็คือ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากรณีที่เป็นนายกรัฐมนตรีเกินกว่าแปดปี นะฮะซึ่งจะครบในเดือนสิงหาปีหกห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นนายกถ้ารวมคสช.และยุคการเลือกตั้ง จะครบแปดปีในเดือนสิงหาปีหกห้าครับ ตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่คสช.ร่างกันขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คือไม่อยากให้นายก รัฐมนตรีนั้นอยู่เกิน แปดปี นะครับอยู่เกินแปดปีอันนี้คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเพราะว่าถ้าอยู่เกินแปดปีแล้ว น่าจะเป็นการ ฝังรากฝังโคน ในระบบราชการไทย แล้วก็สุดท้ายจะไม่เกิดการพัฒนาอันนี้คือน่าจะเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นข้ออ้างณเวลานี้ก็คือว่าถ้าคสช.ฉันไม่เกี่ยว ฉันเป็นนายกอยู่ห้าปีนายกคสช.ไม่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเพราะยึดอำนาจมาก่อนรัฐธรรมนูญอันนี้ บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าเดาไว้ได้เลยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะหยิบยกประเด็นนี้มาต่อสู้คดี นะครับก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ ว่าโดยเจตนารมณ์โดยแท้คุณจะแปลความแบบไหนคุณจะแปลความแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเอาสีข้างเข้าถูอ่ะ หรือจะแปลความแบบตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกฎหมาย ถ้าแปลความตามเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกฎหมายอยู่เกินแปดปีต้องไม่ได้ครับสิงหาประยุทธ์จันทร์โอชาต้องหลุด แต่ถ้าไปแปลความแบบ แบบสีข้างเข้าถูหรือแปลความแบบศรีธนญชัย นะฮะก็บอกว่าคสช.ไม่เกี่ยวหรอก นะไอ้แปดปีหมายถึงว่าในช่วงของการเลือกตั้ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะแปลความลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับอันนี้คือเป็นประเด็นในการวิเคราะห์อันนี้คือสี่ ขั้นบันไดที่ฝ่ายค้าน นะฮะจะทำเป็นแผน ในการล้มประยุทธ์ในปีหกห้าครับ นะฮะไม่ใช่ล้มแบบล้มล้างการปกครองนะครับอย่าไปแปลความผิดคือล้มหมายความว่า อยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นออกไป นะฮะเพื่อขยับขยายบ้านเมืองใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย นะยังไม่เป็นประชาธิปไตยก็ต้องแก้ไขใหม่ด้วยการร่างใหม่อันนี้คือการขยับขยายของฝ่ายค้านนะครับแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม นะครับผมว่าโดยความหนาหรือความบางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ยากครับ นะที่จะ มายอมรับในสิ่งที่สี่ประการที่ผมพูด แต่เอาละนะครับถ้าจะไปก็ต่อเมื่อประชาพลังประชารัฐได้เปรียบ นะก็จะมีการยุบสภาแต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะครับ กระแสกดดันเวลานี้ภาคประชาธิปไตยแม้จะดูอ่อนแต่ถ้ารวมกันมากๆจากสภาวะความเป็นอยู่แล้ว ผมว่าปีหน้ามีแข็งครับ นะตอนนี้ปีนี้ต้องยอมรับนะครับว่า ฝ่ายต่อต้านฝ่ายต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้นอ่อนแอลงจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ด้วยสถานะทางเศรษฐกิจความเป็นอยู่ เรื่องโควิด นะครับเรื่องรัฐบาลใช้มาตรการแบบรุนแรง นะเขาชุมนุมก็ใช้กระสุนยางใช้ตู้คอนเทนเนอร์อย่างเมื่อวานนี้นะครับผมพูดใน TikTok นะคืออะไรนะครับพี่น้องชาวจะนะ เขาจะมา ประท้วงหรือมาเรียกร้องที่ทำเนียบรัฐบาล ปรากฏว่าเมื่อวันปิดถนนกันหลายเส้นนะครับเอาตู้คอนเทนเนอร์มาขวางกลัวเขาจะไปทำเนียบรัฐบาล อันนี้แหละครับคือสิ่งเหล่านี้ผมว่าปีหกห้าประชาชนจะลุกมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่ามันอัดอั้นจากการสกัดกั้นเรื่องสิทธิเสรีภาพมามากพอสมควร และโควิดวันนี้นะครับก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆก็ฉีดวัคซีนไปเยอะ นะพลังของประชาธิปไตยน่าจะเกิดขึ้นเยอะ นะครับเรื่องจะนะก็อาจจะไม่แน่นะครับ นะรวมถึงกลุ่มเยาวชนปลดแอกกลุ่มเรียกร้องต่างๆนานาปีหกห้าน่าจะเกิดขึ้นเยอะ และสุดท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะไม่รอให้ถึง อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าแต่ก็ยากนะครับ นะถ้าไปอภิปรายพฤษภา แม่นะครับกว่าจะตัดสินใจมิถุนา เมมิถุนากรกฎา ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะผมเดาได้เลยว่ารัฐบาลนี้จะรอใช้งบประมาณก่อนครับ <laughs> นะครับเป็นอาหารอันโอชะ นะก็คืองบประมาณครับเป็นอาหารจานใหญ่ถ้าตราบใดยังไม่ได้ใช้งบประมาณนะครับ นะไม่ได้ใช้งบประมาณปีหกสี่ไม่มียุบสภาครับ นะคราวหน้าการเลือกตั้งในประเทศไทยจะเหลวแหลกที่สุดคอยดูครับ คือเป็นการใช้เงินมหาศาล นะครับวันนี้การพัฒนาการเมืองการพัฒนาประชาธิปไตยล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับโดยรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ โดยการยึดอำนาจของคอสอชอครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาเลือกตั้งนายกอบตเลือกตั้งอบตซื้อกันทั้งประเทศ แต่จับไม่ได้ นะเพราะผู้พวายนะผู้ช่วย สำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะ ผู้การตำรวจแห่งชาติออกมาแถลงว่าไม่เจอคนซื้อเสียงอบต ชาวบ้านเจอกันตั้งแต่เดินที่ไหนสะดุดที่นั่นแต่ตำรวจหาไม่เจอเห็นไหมครับการเลือกตั้งใหญ่คราวหน้าเช่นเดียวกัน ข่าวแว่วๆแต่ละพรรคการเมืองโดยเฉพาะยิ่งพรรคร่วมรัฐบาลพรรคตั้งใหม่ที่เป็นซีกรัฐบาลเตรียมกันไว้เป็นหมื่นล้านนะครับ เตรียมกันไว้เป็นหมื่นล้าน งั้นประชาชนต้อง ดูให้ดีดูการเลือกตั้งซ่อมที่สงขลาครับ อีกสองจังหวัดเนี่ยใช่ไหมฮะสุราษฎร์กับสงขลาป่ะที่สสประชาธิปัตย์ ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ทางการเมืองอ่ะ นะห้าคนอ่ะ จะมีการเลือกตั้งซ่อม คอยดูครับการเลือกตั้งซ่อมจะใช้เงินมากมายขนาดไหน นะฮะแล้วเลือกตั้งใหญ่คราวหน้านี่คือทิศทางความล้มเหลวของประเทศไทยจากการยึดอำนาจแล้วมีการเขียนรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับ นะครับเมื่อใดมีสืบทอดอำนาจเมื่อนั้นล่ะครับการเมืองจะล้มเหลว ประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์อะไร ประชาชนก็จะไม่มีความหวังและ นะครับการเลือกตั้งก็จะเหลวแหลกนะครับย้อนยุคไป นะครับ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว ดีไม่ดีอาจจะเลวร้ายกว่าเก่านะครับสมัยก่อนเงินยังไม่เยอะขนาดนี้ แต่วันนี้นะครับทั้งกอบทั้งโกยทั้งเตรียม นะกันไว้เป็นหมื่นๆล้าน ท่านคิดดูกันแล้วกันครับและเงินหมื่นๆล้านนั้น นะฮะไม่ใช่เงินของใครนะครับ แต่เป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นแหละครับ นะจะเอาไปเก็บไปรวมในรูปแบบไหนอันนี้ไม่ทราบหรอกครับนะไม่ต้องพูดก็คงจะรู้กันได้ นะเอาไปเก็บเอาไปรวมแบบไหน แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นครับ นะจะไปในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่รูปแบบคอมมิชชั่นรูปแบบ เยอะแยะนะครับนะครับเยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าการเลือกตั้งคราวหน้าที่จะเกิดขึ้นประชาชนต้องจับตาพรรคการเมืองให้ดีครับ ต้องจับตาพรรคการเมืองให้ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งพรรคที่ สืบทอดอำนาจก็ดีพรรคที่ร่วม กอดคอกับเผด็จการรัฐประหารนะครับถ้าตราบใดที่เรายังเลือกพรรคประเภทอย่างนี้ บ้านเมืองไม่มี คำว่าเดินไปข้างหน้านะครับ นะจะเดินภายใต้ลักษณะที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นนะครับไม่มีทางนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนๆรายการขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เข้ามาติดตามสถานการณ์กันวิเคราะห์ข่าวการเมืองกันนะครับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณนะครับและสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่ เขียนข้อความสวัสดีมาส่งรูปหัวใจส่งรูปต่างๆนานาต้องกล่าวขอกราบขอบพระคุณนะครับไม่อาจจะเอ่ยชื่อได้ทั้งหมด นะแล้วก็ เย็นนะครับห้าโมงเย็นพบกันช่วงตรงไปตรงมาครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ